นี้ไว้สักแปดลมหายใจนะคะหายใจเข้าลึกๆยาวๆนะคะฝ่ายเท้าต้องวางลงที่เสื่อทั้งทั้งเท้านะคะพเจีญยนค่ะเขาขวาแตะข้อมือขวาด้านหน้าปาดเท้าขวาเฉียงออกนิดนึง ใครตึงมากตึงแสดงว่าถูกต้องแล้วนะคะท่านี้ดีสำหรับคนที่วิ่งนะคะหายใจเข้าพับตัวลงเดินมือไปทางหน้าค่ะทีนี้ค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมาค่ะขวากลับค่ะบ เอาเขาซ้ายแตะข้อมือด้านหน้าขาช้ขาซ้ายเฉียงขอสะโพกเราขนานนะคะความสะโพกลงพื้นนะคะขาขวาข้างหลังให้เหยียดตรงๆนะคะหันมองขาขวาของเราก่อนนะคะถ้าขาใครเฉียงให้เอากลับมาให้ตรงที่สุดนะคะแล้วพับตัวลงค่ะ มือเดินไปข้างหน้าเหยียดยืดเหยียดให้ได้มากที่สุดนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะกลับมาที่ออฟออีกครั้งนึงค่ะนั่งเหยียดขาสองข้างตรงมาข้างหน้าค่ะยืดขาตรงค่ะ ท่งก้นของเราขึ้นมาให้สูงขึ้นนะคะหมุนต้นขาออกข้างนอกนิดนึงประกบเท้าเข้ามาบาัตเตอร์ไฟค่ะมือประสานจับเท้าเอาเท้าสองข้างดันกันหายใจเข้ายืดตัวขึ้นยืดอกยืดหลัง ดึงลำตัวขึ้นไปผักกระดูกสัหลังทุกข้อขึ้นไปหายใจออกงอข้อศอกแล้วพับลำตัวลงศีรษะดึงตรงไปข้างหน้าไหล่สบายผ่อนไ่ได้ไปเต็มที่เลยนะคะท่านี้ดีสำหรับคนที่สุภาพสตรีที่เป็นประจำเดือนประจำเดือน ปวดท้องแนะนำท่านี้แล้วค้างไว้ทำใจสบายจะช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้นะคะหายใจลึกๆแกวยาวนะคะออกแรงที่เท้านะคะให้เอาเท้าสองข้างดันสู้กันนะคะหายใจเข้ายืดหลังยืดตัวยศอ,อกขึ้นค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะรวบหัวเข่ากลับมาค่ะเราจะทวิตบิดตัวนะคะเหยียดขาดซ้ายตรงไปข้างหน้าขยับเท้าขวาไปไว้ข้างนอกขาซ้ายแล้วยืดอกยืดหลังมือจับหน้าแข้งไว้ค่ะหายใจเข้ายกแขนด้านซ้ายขึ้นยืดแขนซ้ายตรงๆ งอข้อศอกซ้ายดันขาขวามือขวาบืบขวาไว้ด้านหลังค่ะหายใจเข้ายืดอกยืดตัวหายใจออกขาดันแขนกลับมาบิดทวิตค่ะหมุนคอไปมองข้ามไหล่ขวาไปนะคะยืดหลังไว้นะคะ กดเท้าด้านขวาลงให้แน่นขาซ้ายถีบออกมาสะโพกสองข้างบิดรัดกลับเข้ามานะคะหายใจออกล้บิดหายใจเข้ายืดอกยืดหลังให้ตรงหายใจออกแล้วบิดค่ะบิด3าบิดสบิดห เปลี่ยนท่าค่ะกลับมาค่ะเหียดขาขวาออกค่ะงอเข่าซ้ายค่ะยกเท้าซ้ายไปว่างไว้ด้านนอกขาขวาค่ะดึงหน้าแข้งซ้ายแล้วยืดหลังให้ตรงค่ะมือขวาไปไว้ด้านหลังค่ะมือซ้ายไปไว้ด้านหลังค่ะมือมือขวายกขึ้นค่ะบิดตัวดันข้อศอกซ้ายตัวเองค่ะ ถ้าดันไม่ได้ก็กอดเข่าไว้ได้นะคะหายใจเข้ายืดตัวยืดหลังหายใจออกแล้วบิดค่ะหายใจเข้าดันตัวขึ้นหาเพดานนะคะหายใจออกค่อยๆบิดตัวเพิ่มไปนะคะเท้าซ้ายกดให้แน่น ใจสบายนะคะหายใจเข้าหายใจออกบิดเพิ่มค่ะ3ามบิด2องบิดเปลี่ยนข้างค่ะกลับมาตรงกลางค่ะขาสองข้างตรงไปข้างหน้าค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นยืดอกยืดตัวค่ะ forward bend น,นะคะหายใจออกพับตัวลงค่ะเอามือสองข้างเกี่ยวหัวแม่เท้านะคะหายใจเข้ายืดอกยืดหลังเงยคางดันหลังส่วนล่างเข้าไปหายใจออกกลางข้อศอกพับตัวลง ลงไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆทําไปเดี๋ยวจะทําได้นะคะเอาเท่าที่เราไหวนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆย,ยืดเหยียดเพิ่มขึ้นแล้วก็จะได้จะสามารถก้มเพิ่มได้เรื่อยๆค่ะค่อยๆทําไปเรื่อยๆนะคะขาดันลงไปที่พื้นกดต้นขาลงดันนัแข้งผักลง มองด้านหน้าไปสบายๆหายใจออกหนึ่งสองค่อยๆเงยน้าขึ้นหายใจเข้าค่อยๆกลางแขนออกหายใจอีกทีค่ะหายใจออกดึงมือเปลี่ยนค่ะยกลำตัวขึ้นปล่อยแขนค่ะถ้าชอบคลิปที่ใจทำนะคะอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้เจอด้วยนะคะเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ